ครับนี่เป็นภาพมุมไกลนะครับมุมจากมุมไกลๆ ส่องไปที่ ซุ้มประตูทางเข้านะมองเห็นทั้ง องค์พระประธาน ศาลาการเปรียญนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ดูแล้วสวยงามนะครับ ส่วนมาทางด้านนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ นะที่กำลังทำอยู่เหมือนกันนะครับ จะบรรจุวัสดุอุปกรณ์สมัยปู่ย่าตายายไว้ตรงนั้นนะครับ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ ช่างก็กำลังขมักเขม้นนะครับ มุงหลังคาอยู่ เพิ่งจะได้ไปแถบเดียวนะครับ ชั้นล่างสุดก็ ยังไม่เสร็จนะครับ ด้านทิศใต้ เสร็จไปแล้วตะวันออกกับตะวันกับทิศเหนือนะครับ ตะวันตกก็ได้ นิดนึงนะครับ ก็คงจะ วันนี้ทั้งวัน ก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้จะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นภาพทางด้านทิศตะวันตกนะครับซึ่งได้ มุงสังกะสีไปแล้ว นิดนึงนะครับ วันนี้เอาตั้งแต่เช้า ได้แค่นี้เองครับยังไม่เสร็จ งานก็ใกล้จะเลิกแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างกำลัง ที่หน้าบันนะครับ กำลัง ปิดหน้าบันด้วย ไม้กระดานนะครับ ตรงนี้เพื่อ กัน ลมกัน น้ำสาดเข้าไปนะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ซุ้มประตูนะครับทางด้านทิศตะวันตกตอนนี้ การมุงหลังคาก็ เกือบเสร็จไปแล้วนะครับได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเมื่อวานนี้ตอน เย็นได้ยก ฉัตรนะขึ้นไปนะครับซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะ ทำการมุงให้เสร็จในวันนี้แหละครับ วันนี้เนี่ยเริ่มเต็มที่แล้วครับ ยังได้แค่นี้อยู่ ตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วครับ สี่โมงเย็นแล้ว ยังได้แค่นี้
ได้จากซ้ำ
หลังคาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เต็มปลอนะเอาไปไว้สาวรถ
ยังไงก็เสร็จวันนี้แหละ
เออเถอะเขาให้แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บตัวนี้ก่อน มันเก็บสองมุมตัวอันสามสิบห้ากับห้าสิบห้านะ มันวันละมันสิยิ่งยากมันค้ำกัน แผ่น
ครับการมุงหลังคา ซุ้มประตูนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วนะครับ เหลืออีก ไม่มากนะครับ ยังไงยังไงก็ ช่างบอกว่าเสร็จวันนี้แน่นอนนะครับก็ต้องดูนะครับว่าจะเสร็จจริงไหม นะครับ งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ในที่สุดนะครับ การมุงหลังคา ก็เสร็จ เรียบร้อย ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะ จบกัน ตรงนี้นะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้า ขอบคุณครับ